ย้อนภาพอาต้อยเศรษฐาสุดปลื้มปีติในหลวงราชินีพระราชทานแจกันดอกไม้ครั้งป่วยหนัก เรียกได้ว่าวงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากความสามารถไปอีกหนึ่งคน หลังจากอาต้อยเศรษฐาศิริฉายาได้เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี หลังจากที่ต้องกลับเข้าไปรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดระยะที่สี่ เพื่อทำคีโมอีกรอบ ซึ่งก่อนหน้านี้อาต้อยมีร่างกายซูบผอมเนื่องจากผลของการทำคีโม ทำให้ทางด้านของอาต้อยทานอาหารไม่ได้ จนต้องให้อาหารทางสายยางแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางลูกสาวของอาต้อยเศรษฐา อีฟพุทธิดา ได้โพสต์รูปท้องฟ้าและเขียนแคปชั่นว่า สี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที ทำให้มีหลายคนเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีฟพุทธิดาได้โพสต์ภาพคุณพ่อ อาต้อยเศรษฐา นักแสดงอาวุโส อดีตนักร้องนำวง The Impossible และศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง กับแจกันดอกไม้กระเช้าของเยี่ยมพระราชทาน ทางด้านของอาต้อยได้เข้ารับการรักษาโรคมะเร็งปอดระยะที่สี่ อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พร้อมระบุข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คุณจันทนีธนรักษ์ เป็นผู้แทนพระองค์พระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยม ให้แก่คุณพ่อเศรษฐาสิริฉายา ศิลปินแห่งชาติ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ